เข้าร่วมการแข่งขันในกีฬาเรือใบ แล้วก็กีฬาเรือพายจำนวน แปด คน โดยนักกีฬาที่เข้าร่วมการแข่งขันในครั้งนี้นั้น เป็นนักกีฬาจากคณะคณะวิทยาศาสตร์การกีฬาทั้งหกคน เจ็ดคนนะครับ เรือใบหกแล้วก็เรือพายหนึ่งแล้วก็เป็นนิสิตของคณะเภสัชศาสตร์หนึ่งคนนะครับ เป็นนักกีฬาเรือใบ นะครับ แล้ววันในวันนี้ก็มีผู้แทนสมาคมนะครับ แล้วก็ผู้บริหารของมหาวิทยาลัยบูรพา มาร่วมประชุมในที่นี้เพื่อจะพานำนักกีฬามาอำลาท่านอธิการเพื่อไปปฏิบัติหน้าที่ในการแข่งขันกีฬาซีเกมส์นะครับ เพื่อรับโอวาทและก็เป็นเพื่อเป็นขวัญกำลังใจกับนิสิตของคณะวิทยาศาสตร์การกีฬามหาวิทยาลัยบูรพา ในอันดับแรกนั้นผมใคร่ขอ อนุญาตให้ ผู้แทนสมาคม เรือใบและสมาคมเรือใบแห่งประเทศไทยนั้นแนะนำตัวและก็นักกีฬาแนะนำตัวแต่ละท่านให้ท่านท่านอธิการบดีได้รู้จักครับเชิญครับ
สวัสดีครับเรียนท่านอธิการครับผมพลตรีสุนันท์ มณฑรินทร์นะครับเป็นกรรมการบริหารสมาคมแข่งเรือใบแห่งประเทศไทยครับ
ครับสวัสดีครับผมนาวาเอกภูลาภาคทองคำนะครับเป็นรองเลขาธิการสมาคมเรือใบแห่งประเทศไทยครับ
สวัสดีครับผมจ่าเอกกิติพงษ์ขำบางครับเป็นผู้ฝึกสอนนักกีฬาเรือใบ
ค่ะดิฉันนิสิตเภสัชศาสตร์นพเก้าพลค่ะ ชั้นปีที่หนึ่งค่ะ
สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวกัญญาสุขุมพรค่ะนิสิตปีหนึ่งคณะวิทยาศาสตร์การกีฬาค่ะ
สวัสดีครับผมนายนาวีธรรมสุนทรครับนิสิตคณะวิทยาศาสตร์การกีฬาครับชั้นปีที่สี่ครับ
สวัสดีครับ นี่กับผมนายณัฐบุตรวรศรีนิสิตชั้นปีที่สามคณะวิทยาศาสตร์การกีฬา
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพนิดามีสามสีค่ะคณะวิทยาศาสตร์การกีฬาชั้นปีที่สามค่ะ
สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวนิชาภาไหวไวนิสิตชั้นปีที่สามคณะวิทยาศาสตร์การกีฬาค่ะ
พงศักดิ์การล้วนครับมาแทนท่านคณบดีสินชัยแก้วสิริชัยครับจากเภสัชครับ
สวัสดีครับผมสันติพงศ์ฝั่งสุวรรณครับรองคณบดีคณะวิทยาศาสตร์การกีฬาครับ
สวัสดีครับ ผมดรชัยกมลสิงห์น้อยครับผู้ช่วยคณบดีฝ่ายพัฒนานิสิตและศึกษาสัมพันธ์ครับบริษัทกีฬาครับ
สวัสดีครับผมปัญญาเพชรเจริญครับผู้ช่วยคณบดีฝ่ายวิชาการครับ
ฝ่ายกีฬานันทนาการศิลปะและวัฒนธรรมครับ
ผมค่ะเป็นผู้ช่วยคณบดีฝ่ายอำนวยการและวิเทศสัมพันธ์
แล้วผมศักดิ์ชัยพิทักษ์วงศ์ครับคณบดีคณะวิทยาศาสตร์การกีฬาครับ ครับ ขอเรียนเชิญท่านที่การครับ
ครับ
ท่านพลเรือตรีสุนันท์ มณฑาครินทร์ ประธานบอร์ดเรือใบเยาวชนแห่งประเทศไทยสมาคมแข่งเรือใบแห่งประเทศไทย ท่านนาวาเอกคุณราชทัตทองคำ รองเลขาธิการ สมาคมเรือพายแห่งประเทศไทย ท่านวิทยากรจ่าเอกกิติพงศ์ขำบางผู้ฝึกสอนนะครับ ท่านคณบดีท่านผู้ช่วยอธิการบดี ท่านคณาจารย์ แล้วก็นิสิตที่รักทุกคนนะครับ มันเป็นความภาคภูมิใจของมหาวิทยาลัยบูรพา ที่ นิสิตของเราได้รับการคัดเลือก ให้เป็นตัวแทนชาติ เพื่อร่วมแข่งขัน กีฬาซีเกมส์ ที่ประเทศเมียนมาในคราวนี้ ก็เป็นโอกาสดีนะครับ
หนาว
ที่นิสิตอย่างน้อยนะครับก็มีโอกาสได้ไป ประเทศเมียนมา ประเทศเมียนมากับเราก็เป็นประเทศที่มีความสัมพันธ์กันมานาน เป็นเพื่อนกันนะ การไปครั้งนี้นะครับผมก็ หวังว่านิสิตนะครับ คง คือมุ่งหวังเหรียญนะนะ ใช่ไหมฮะแต่ว่าการได้เหรียญไม่ได้เป็นเรื่องที่สำคัญ ที่สุด ของการไปคราวนี้ อยากให้มองว่าหรือว่าอยากให้ได้รับประสบการณ์เป็นหลักนะครับแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่ง การที่มีเพื่อน เพราะว่าไปคราวนี้จะมีเพื่อนอีกหลายประเทศเลย นะครับ ได้โอกาสที่จะสร้างเครือข่าย กับ เยาวชน ของประเทศต่างๆแล้วก็ผู้เข้าแข่งขันกีฬาด้วย นะครับอย่าอย่าให้โอกาสนี้ผ่านไปเพราะว่าเราจะไปอยู่ตั้งสิบวันนะ นอกจากนั้นผมก็ยังหวังนะครับว่าการที่เป็นนักกีฬา สิ่งที่สำคัญที่สุดคือน้ำใจ สปิริต เพราะฉะนั้น การฝึกฝน แล้วก็การที่ได้ ไปร่วมแข่งกีฬาในคราวนี้ นิสิตก็คงจะได้ รับ ประสบการณ์ ในการฝึกฝน สปิริตของนักกีฬาหรือน้ำใจนักกีฬา ผมว่าอันนี้สำคัญมาก สำคัญกว่าการ ได้รับเหรียญอีกนะครับ การที่คนเราจะมีน้ำใจนักกีฬาได้ มันต้องเป็นคนดีนะ นะครับรู้แพ้รู้ชนะรู้อภัย ซึ่งอันนี้เราก็รู้กันมานานแล้ว นะครับ แล้วก็ต้องขอบพระคุณ คณะท่านคณบดี คณะวิทยาศาสตร์การกีฬาและก็อาจารย์ทุกท่านนะครับรวมทั้งสมาคมเรือใบและสมาคมเรือพายที่สนับสนุน และส่งเสริมให้นิสิตมหาวิทยาลัยบูรพาได้มีโอกาส นะครับท่านผู้ฝึกสอนนะครับที่กรุณาเคี่ยวเข็น นะครับจนกระทั่ง อย่างน้อยก็ประสบผลสำเร็จในระดับหนึ่ง นะครับแล้วก็ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าการที่ไปใช้ชีวิตอยู่ในประเทศเมียนมาสิบวันใช่ไหมครับ ทุกคนจะมีสุขภาพ ที่แข็งแรง นะครับ มันหนาวหน่อยนะตรงเนปิดอว์เพราะมันอยู่ทางเหนือ นะครับต้องเตรียมตัวหน่อยนะครับ แล้วก็ อาหารการกินก็ไม่เหมือนประเทศไทยนะ ก็ก็ ก็ ก็พยายามแล้วกันนะครับ เพราะฉะนั้นก็ คราวนี้ก็เป็นคราวที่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 น่าน่าน่ายกย่องมากนะที่มีนิสิตคณะเภสัช
ครับ
นะครับ มาชอบเรือใบเนี่ย อ๋อ หนูจะทำสมุดเภสัชศาสตร์นะ ในอนาคตนะครับ ก็ขออวยพรนะครับ ให้ทุกคนประสบผลสำเร็จนะครับ ตามที่คาดหวังเอาไว้ แล้วก็มีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับ ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บนะครับ แล้วก็ได้เพื่อน แล้วก็มีน้ำใจเป็นนักกีฬา ขอบคุณครับ
นักกีฬา เรือใบนะครับนิสิตนักกีฬาเรือใบนะครับ ก็ต้องขอขอบพระคุณท่านอธิการและ คณะคณาจารย์ทุกท่านนะครับที่ได้ให้เกียรติ เชิญพวกเรามา ร่วมแล้วก็เรียกว่า ส่งเรานะครับให้กำลังใจเราแล้วก็ จะขอยืนยันว่าพวกเราและนักกีฬาทุกคนนะครับก็ พยายาม อย่างเต็มที่นะครับที่จะ นำชัยชนะมาสู่ ประเทศชาติแล้วก็ให้แก่มหาลัยด้วยนะครับ ยังไงผมก็ขอยืนยันว่าพวกเราคงจะ ได้เหรียญกลับมานะครับแต่ว่าจะเป็นเหรียญอะไรบ้าง <laughs> ก็ยังตอบไม่ได้นะครับ ก็ขอบคุณนะ
ท่านผู้แทนเรือพายครับ
ครับ ก็ผมต้องขออนุญาตต้องขอโทษก่อนครับที่นักกีฬาไม่สามารถที่จะมา มาร่วมงานนี้ได้นะครับเนื่องจากอยู่ที่ลำตะคองและช่วงนี้เป็นช่วงที่นักกีฬากำลังจะพีค นะครับ ก็โค้ชก็ไม่ไม่อยากให้ออกมาครับ ก็สำหรับ แอนนิต้านะครับแอนนิต้าเนี่ย คาดว่าซีเกมคราวนี้เหรียญทองแน่ๆนะครับอยู่คู่กับพุทธรักษาดีกีซึ่งไปโอลิมปิกมาแล้วสองครั้งนะครับ ก็พายคู่กันนะครับในประเภท กรรเชียงสองคนพายคู่เพศหญิงนะครับ อีกคนหนึ่งเมธานีนะครับ ก็ลงใน สี่คนหญิงพายเดี่ยวนะครับ ตัวนี้ก็คือพายข้างเดียวนะครับคนละข้าง ก็อันนี้ความหวังก็อยู่ที่เหรียญเงินครับ ก็กีฬาเรือกรรเชียงของประเทศไทยก็ในระดับซีเกมมันก็อยู่ในระดับแนวหน้านะครับนั้นก็คงจะติดเหรียญกลับมาแน่นอนครับ
ขอกราบเรียนท่านที่การเพิ่มเติมนิดนิดหนึ่งนะครับ ก็คือ ผมไปพบกับ ท่านรองเลขาธิการสมาคมเรือพายนะครับ ท่านก็บอกว่ามีนักกีฬาของมหาวิทยาลัยบูรพาตามที่ท่านผู้รองเลขาได้เล่าให้ฟังอ่ะเป็นนักกีฬาที่ขยันฝึกซ้อมแล้วก็เรียนหนังสือดี ท่านอยากจะให้เราเนี่ยช่วยดูแลไว้ ก็คงต้องขอขอบคุณทางสมาคมด้วยเราก็ได้ดูแลคือเป็นนักกีฬาที่เก่งทั้งกีฬาแล้วก็เก่งทั้งวิชาการนะครับ ซึ่งถือว่าเป็น เป็นนักกีฬาที่เป็นตัวอย่างและคนยกย่องนะครับ แล้วในโอกาสนี้ผมคิดว่าท่านนายกสมาคมไม่มา แต่ท่านเลขาธิการสมาคม มาแทนก็อาจจะต้องขอให้พูดอะไรให้กับนักกีฬาที่ดีครับเชิญครับ
ครับเรียนท่านกราบเรียนท่านอธิการบดีครับ ท่านกรรมการแล้วก็นักกีฬาทุกท่านครับผมเกรียงศักดิ์แสงจันทร์เลขานุการสมาคมศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยบูรพานะครับ พอดีท่านนายกสมาคมติดภารกิจนะครับก็ได้มอบหมายให้ผมมามาร่วมให้กำลังใจนะครับก็ในนามสมาคมนะครับท่านนายกบอกว่าเราก็จะให้การสนับสนุนนะครับนักกีฬา ซีเกมในครั้งนี้นะครับ กรณีหากท่านได้รับเหรียญรางวัลเหรียญใดเหรียญหนึ่งสมาคมก็จะมี รางวัลพิเศษให้นะครับแล้วก็ท่านนายกสมาคมก็จะเดินทางไป ให้กำลังใจนักกีฬาด้วยนะครับนี่ก็ เรียนให้ท่าน สู้อย่างเต็มที่นะครับด้วยหัวใจนักกีฬานะครับแล้วก็ยึดถือไว้ว่าเราเป็นนักกีฬา ของประเทศไทยแล้วก็ มหาวิทยาลัยบูรพาเนี่ยผมว่าให้การสนับสนุนเต็มที่อยู่แล้วครับขอบคุณครับท่าน
ครับไม่ทราบว่านิสิตนักกีฬาจะมีอะไรจะเรียนจากท่านทาง
เรียนท่าน อธิการแล้วก็ท่านคณบดีและอาจารย์ทุกคนค่ะ ก็ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้และคอยสนับสนุนนะคะ ก็จะทำเต็มที่ค่ะ ขอบคุณค่ะ
แล้วพี่
ครับเรียนท่านอธิการแล้วก็คณะคณาจารย์นะครับ อ่า ไปครั้งนี้ก็พวกผม นักกีฬาครับทุกคนก็จะพยายามทำเต็มที่แล้วก็ นำเหรียญกลับมาให้มหาลัยให้ได้ครับ
เรียนท่านอธิการและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ผมเองก็ ค่อนข้างจะใกล้ชิดนะครับ เพราะว่าสอนเรือใบอยู่ด้วยนะครับ แล้วก็ได้รับความอนุเคราะห์จากทางสมาคมแข่งเรือใบ อย่างดียิ่งนะครับ ขณะนี้ นิสิตของเราในมหาลัยบูรพาที่แล่นใบเป็นนะไม่น้อยกว่า ห้าร้อย คนนะนิสิตปีที่หนึ่งก็นะครับ เริ่มที่จะไปศึกษาเรื่องของทักษะเรือใบด้วยนะครับ ครั้งนี้ก็ขอให้พวกเรา นะแล้วก็ ผู้ฝึกสอนรวมทั้งทีมงานทุกท่านนะฮะเดินทางปลอดภัยประสบความสำเร็จนะครับ แล้วก็ ได้เหรียญทองมามากๆนะครับ ขอบคุณมากครับ
กราบเรียนท่านอธิการแล้วก็คณาจารย์ทุกท่านนะครับ ก็ในนามของคณะเภสัชนะฮะเรารู้สึก ประหลาดใจนะฮะที่ ที่ มีนิสิตของเรานะฮะที่ได้มีโอกาสเป็นตัวแทนของประเทศนะฮะก็คงขอแสดงความยินดี แล้วก็คิดว่า อยากจะให้นิสิตทุกท่านนะฮะได้ใช้โอกาสนี้นะครับอย่างน้อยเนี่ยประชาสัมพันธ์มหาวิทยาลัย ประเด็นแรกเลยนะฮะประชาสัมพันธ์มหาวิทยาลัยว่า บูรพาเนี่ยสามารถ ปักธง ที่เป็นนักกีฬาของ ตัวแทนของประเทศนะฮะ นะฮะแล้วถ้าได้เหรียญก็คงจะขอบพระคุณมากๆนะครับนะครับก็คงถ้าได้เหรียญก็คิดว่า คณบดีเนี่ย แน่นอนอยู่แล้วนะฮะ <laughs> คณบดีผมว่าโดยอธิการก็สนิทกับคณบดีผมก็คงรู้ว่า
หนึ่งล้าน
ใจท่านขนาดไหน ครับขอบพระคุณครับ
ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านและก็ขอเรียนว่า โดยท่านอธิการบดีได้เคยให้นโยบายไว้กับ คณะวิทยาศาสตร์การกีฬานะครับโดยเฉพาะนโยบายของมหาวิทยาลัยที่จะเป็นเลิศเป็นในเส้นศาสตร์ทางทะเล ซึ่งคณะวิทยาศาสตร์การกีฬาก็ได้พยายามมาตีโจทย์ตรงนี้และสิ่งหนึ่งที่เราได้ประกาศตัวก็คือเราจะเป็นเลิศในกีฬาทางน้ำ Excellence in Marine Sport นะครับนี่คือสิ่งหนึ่งที่ เป็นนโยบายของท่านอธิการที่คณะวิทยาศาสตร์การกีฬาได้มาดำเนินการแล้ว สิ่งที่คาดหวังต่อไปก็คือ ความสำเร็จของนักกีฬาก็คือความสำเร็จของมหาวิทยาลัยบูรพาครับและในโอกาสนี้ผมขออนุญาต ขอให้ท่านขออนุญาตให้ท่านอธิการได้มอบช่อดอกไม้ให้กำลังใจกับนักกีฬาของเราด้วยครับ แล้วขอกราบเรียนท่านอธิการมอบของที่ให้กับผู้แทนสมาคมด้วยครับ ผมผมขอตัวอีกรูปครับ
ก่อน Pocket money อ่า โอ้โห ซอง
นายส่งตรงนี้ก็ได้นะ
อ่า
ฝากไว้ก่อนฝากไว้ก่อน
หนึ่ง อ่ะหมด
สบายใจได้
ครับอ่านะเป็นแค่ค่าขนมนะครับนะไม่ได้ไม่ไม่ได้มากมายอะไร
สองเหลือครับอาจารย์
ครับ ครับ นี่ของ
ครับความรู้สึกที่คัดตัวเข้ามาได้นะครับก็รู้สึกดีใจครับเพราะว่า ครั้งที่แล้วก็คัดตัวไม่ติดครับก็เลยแบบพยายามฝึกซ้อมอย่างเต็มที่ครับแล้วก็ได้มาติด ติดตัวจริงในครั้งนี้ครับครับก็ดีใจครับแล้วก็ การฝึกซ้อมนะครับก็ฝึกซ้อมอย่างเต็มที่ครับแล้วก็ฟิตร่างกายเป็นอย่างดีเพื่อเตรียมพร้อมในการแข่งขันซีเกมส์ครับ ก็ฝึกซ้อมมาเพื่อที่จะทำเหรียญให้กับประเทศชาติและก็มหาลัยครับครับ ครับ ความคาดหวังเหรียญนะครับ ก็คือว่าเอ่อพวกเราอาจจะเคยได้เหรียญจากซีเกมในประเภทเรือใบอื่น ๆ แล้ว แต่ว่าประเภทที่เล่นในครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกของพวกเราทุกคนครับ ว่าที่เล่นประเภทนี้ครับ ก็จะพยายามทำเหรียญกลับมาให้ได้ครับ เต็มที่ก็คือเหรียญทอง แต่ถ้ายังไงก็ให้ได้เหรียญใดเหรียญหนึ่งติดกลับมาครับ
ก็ขอบคุณมหาวิทยาลัยบูรพานะคะ ที่เป็นที่คอยสนับสนุนแล้วก็เป็นกำลังใจให้พวกเราทุกคน รวมถึงด้านการเรียนอาจารย์ คณบดีหรือคณาจารย์ก็ช่วยที่จะสนับสนุนเรื่องการเรียนแล้วก็ด้านกีฬาไปพร้อมๆกันค่ะ ก็ ปัญหาก็มีไม่ไม่ค่อยมีเท่าไหร่อะค่ะ อยู่ที่ร่างกายอาจจะเจ็บปวดนิดหน่อย แต่ก็ถึงเวลาแข่งคิดว่าคงพร้อมเต็มที่ค่ะ แล้วก็นำเหรียญกลับมาให้ทุกคนได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ